ไป
เดี๋ยว
โอ้โหโอ้โหลอดถ้ำลูกเสือเลย
น้องอันวาเด็กชายอัครนันท์อนุบาลหนึ่งทับแปดค่ะ
ใจ ฮัลโหล
เขาเรียกว่าอะไรครับ
ระวังหัวนะคะแม่
น้องไทยเด็กหญิงอนัญชยา
ระวัง
แม่
ขออภัยค่ะน้องไทยเด็กหญิงธนัช
ระวังหัวนะคะ
โอเค
ยาอนุบาลหนึ่งทับแปดค่ะ
ไปเล่นกันไปเล่นสวนสนุกกันครับ
น้องเหนือเด็กหญิงอภิสราอนุบาลหนึ่งทับแปดค่ะ
แล้วเสร็จแล้วจะเดินผ่านได้ง่าย
ครับ
ไป
ไปไปเราจะผ่านด่านกันไหมเนี่ยเราต้อง
น้องโมเน่เด็กหญิงณัฐมนอนุบาลหนึ่งทับสี่ค่ะ
เหรอไปทางไหนกันไปทางไหนกัน ไปเห็นไหมพี่ตามพี่ขึ้นไปเลย
สไลเดอร์ไหน
เราจะไปเราจะไปด่านไหนก่อนครับ
มันมีสไลเดอร์อันอื่นอีก
อ๋อโอเค
อยากเอาเหรอ
<laughs> มีกินขนมด้วยสงสัยหิว โอเค ไปกัน
น้องอยู่เนี่ย
วันนี้เล่นของเล่นเป็นคนแรกเลย Say hi
น้องเปเปอร์อนุบาลสามทับสิบค่ะ
เราจะผ่านด่านนะ เย้สไลเดอร์ลงมาคนละอันเลยสองอันพร้อมกัน one two three ว้าว เยี่ยมมากหิวเหรอครับโอเค จะกินก่อนใช่ไหมลูก
เพื่อนจะไปไหนแล้ว
อ๋อ พี่ไปเก็บของแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ก็มาเล่นด้วยครับ
น้องมิลินเด็กหญิงณัชนีอนุบาลหนึ่งทับห้าค่ะ
อร่อยไหม อร่อยครับเก่งมากเลย เคนตะไปโรงเรียนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เอาไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรอันนี้ มันหล่นแล้วเราไม่เอาโอเคนะ
ใช่
โอเค โอ้มีเพื่อนมาอีกแล้ว ดูสิเขาจะไปด่านไหนกัน
น้องเอ๋ยเด็กหญิงชมราชอนุบาลหนึ่งทับสิบเอ็ดค่ะ น้องอีกเด็กชายณัฐราอนุบาลหนึ่งทับสิบเอ็ดค่ะ
ชิว บาย
น้องเอพิวเด็กหญิงสุวิสาอนุบาลหนึ่งทับสิบสองค่ะ
<laughs> ยังหิวอยู่ครับ
น้องลิปตันเด็กชายธนพัฒน์อนุบาลหนึ่งทับสิบสองค่ะ
เติมพลังก่อน อ่าเขาต้องกินก่อนนะ เดี๋ยวจะไม่มีพลัง
น้องพาราเด็กชายธนพัฒน์อนุบาลหนึ่งทับสิบสองค่ะ
ครับ ของเล่น
น้องโมจิเด็กหญิงนิรดาอนุบาลหนึ่งทับสิบสองค่ะ
อร่อยไหมครับ อืม อ่าเราต้องกินให้เสร็จก่อนไหมลูก กินให้เสร็จก่อนแล้วเราค่อยขึ้นเดี๋ยวเราจะผ่านด่านหลายด่านเลยใช่ไหมคะ
น้องโปรดน้องปรางอนุบาลหนึ่งทับสิบสามค่ะ
เอ
ไปที่ทางนู้น
อ่าได้ไปขึ้นทางโน้นไปขึ้นทาง
น้องกัปตันเด็กชายนภัสอนุบาลหนึ่งทับสิบสามค่ะ น้องวรณัฐเด็กหญิงวรณัฐอนุบาลหนึ่งทับสิบสามค่ะ
น้องเสืออนุบาลสองทับสามค่ะ
ประชาสัมพันธ์นะคะผู้ปกครองที่มารับน้องนะคะ เมื่อผู้ปกครองมาถึงแล้วให้ยื่นบัตรด้านหน้าอาคารจากนั้นนั่งรอบริเวณเก้าอี้ด้านหน้าอาคารนะคะเมื่อได้ยินเสียงคุณครูประกาศเรียกชื่อผู้ปกครองค่อยขึ้นมารับน้องนะคะเตรียมอนุบาลและอนุบาลหนึ่งนะคะขึ้นมารับน้องที่ชั้นหนึ่งบริเวณห้องโถงอนุบาลสองและอนุบาลสามนะคะลงไปรับน้องที่ชั้น จี ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคหิวน้ำไหมครับ
น้องเนลี่อนุบาลสองทับสามค่ะ
น้องเมลีเด็กหญิงเมลีอนุบาลหนึ่งทับแปดค่ะ
ของเล่นน่าเล่นมาก
น้องเซนอนุบาลสองทับสามค่ะ
เขาจะสไลเดอร์แล้วนะ เขาจะสไลเดอร์ด้วยนะ one two three go yeah เราจะผ่านด่านต่อไปนะคะ ผ่านด่านต่อไปเป็นด่านไหนดีครับ อ่า เราขึ้นบันไดนะ อ่ะเออ เออ หัวชนเลยเหรอลูก
น้องอุ๋งอิงเด็กหญิงเขมสุดาอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งค่ะ
เอ อ่า เราจะลอดอุโมงค์นะ เราจะลอดอุโมงค์ค่ะ
น้องกันเดอร์เด็กชายภูริพัฒน์อนุบาลหนึ่งทับหนึ่งค่ะ
อุโมงค์นะ อุโมงค์นะ โอเค
น้องต้นข้าวเด็กหญิงบุษบงอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งค่ะ
ปึ๊บ
เด็กหญิงมุทิตาอนุบาลสามทับหนึ่งค่ะ
ไป เย้ bye bye หน่อยลูก bye bye
หมดแล้วว่า
อ่า เดี๋ยวเราก็กินขนมอีก อ่า เราสไลเดอร์ลงมากินน้ำกันเร็วๆปุ๊บ เราจะลงด่านไหนลูก เราจะกระโดดลงเหรอ ปึ๊บ มาไป โอเค เราดื่มน้ำก่อนไหมคะ
น้องไอรีนเด็กหญิงณัฐภาอนุบาลหนึ่งทับสองค่ะ
ได้เลย
น้องไทเกอร์เด็กชายใจอนุบาลหนึ่งทับสองค่ะ
One two three go.
น้องอันดาเด็กหญิงนัท
อยาก
เรียนอนุบาลหนึ่ง
ทานนะ
อ่าเคนตะผ่านด่านแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ น้องจะเป็นเด็กหญิงพิมพ์ดาใจอนุบาลห้องหนึ่งค่ะ
ได้มัน
น้องโปรดเด็กชายโสวิทย์อนุบาลหนึ่งทับสี่ค่ะ
อ่าเราลงสไลเดอร์หมุนเกลียวนะคะ อ่าสไลเดอร์หมุนเกลียวค่ะ ว้าว
น้องขนมเด็กหญิงเอวาอนุบาลหนึ่งทับเจ็ดค่ะ
ว้า ว
น้องอันปันเด็กหญิงสุธินันท์อนุบาลหนึ่งทับเจ็ดค่ะ
โอเค พี่กำลังสไลเดอร์หมุนเกลียวเหมือนกัน
น้องพลอยใส่น้องไข่มุกอนุบาลหนึ่งทับเจ็ดค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับ โอเค
ไม่เห็นแม่แล้ว
โอเคได้ค่ะ ไป
น้องพลายเด็กหญิงนวียาอนุบาลหนึ่งทับเก้าค่ะ
เริ่มสนุกแล้วค่ะ ว้าวว้าวดูพี่เขาดูพี่เขาโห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 เก่งมาก
ไปแล้ว
ใช
น้องใบเตยอนุบาลหนึ่งทับสามค่ะ
่
ฉันไม่ถึงแล้วแม่
เราไม่ถึงเรายังเล็กอยู่เรามาเล่นอันใหม่ได้ไหม เอามาเล่นอันนี้สไลเดอร์ไหมคะ มา yeah เรามาเล่นตัวใหม่สไลเดอร์ค่ะ โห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 
ผู้ชายผู้ชาย
ผู้ชายครับ น้องเคนตา ว้า
เด็กชาย
ว
อนุบาลสามทับหนึ่ง
ครับ
เด็กชายปรมาอนุบาลสองทับสี่ค่ะ
โอ้โหโหโหเก่งมากเก่งมากโอ้โหผ่านด่านแล้ว ตัวเล็กๆอ๋อเคนตารอดเหรอครับ
แต่ต้อง
เขา
แต่ก็จะจะต้องขึ้นด้วย
ใช่
น้องอีอี
อ๋อจะลงไซเดอร์ตรงนี้เนาะโอ้โหโอ้โห เก่งมาก
น้องไข่มุกอนุบาลสองทับสิบค่ะ
โอ้โห เพื่อนเยอะเลย
อนุบาลสองทับสิบค่ะ
โอเค
น้องนโมเด็กหญิงปาริยาอนุบาลหนึ่งทับสิบค่ะ
อยากเที่ยว
น้องเรียนเด็กชายธัญพืช
ห
หิวน้ำไหม
อนุบาลหนึ่งทับสี่ค่ะ
นูอยาก
ป่ะไปกินน้ำกัน
อยาก
เออหิวก่อนเราต้องเติมพลังก่อนใช่ไหมคะ
อนุบาลหนึ่งทับห้าค่ะ
อยู่ตรงนี้ลูกน้ำอยู่ตรงนี้อยู่เก้าอี้ตรงนี้ค่ะ มามา
เด็กชายนภสุภาพอนุบาลหนึ่งทับ่ห้า
นี เด็กกำลังจะ นี่ไง
น้องเจแปนเด็กหญิงวีนาดาอนุบาลหนึ่งทับห้าค่ะ
น้ำอยู่ตรงนี้ครับ อ่า
ถึงข้างใน
ใช่น้ำอยู่ข้างใน โอเค
น้องพีซีอนุบาลสองค่ะ เด็กชายธนกิจอนุบาลสองทับสิบค่ะ น้องอาวีอนุบาลสองทับหนึ่งค่ะ
กินเสร็จยังครับ กิน อ่า อ่า กินเสร็จมามีถือให้มา โอเค ปึ๊บ โอ้โหโอ้โห พี่จะ พี่ขึ้นบันไดแล้วเหรอ พี่ขึ้นบันไดลิงเหรอ โอ้โห ระวังนะ ระวังนะครับ ระวังนะ อ่าค่อยๆจับ ค่อยๆจับ โอเค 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 ขึ้นได้ไหมระวังนะคะ ฮึบ โอเค โอ้ พี่ช่วยด้วย เก่งมากเลย
น้องลีโอเด็กหญิงธนวดีอนุบาลทับหนึ่งค่ะ
โอ้นั่นไงพี่จะลงตรงนั้นแล้ว โอ้โหหมุนเกลียว หมุนเกลียวลงมา โอเค เก่งมากครับ
ได้ไหม
ได้มา มาเลย มาเลยเล
น้องนาทีเด็กชายนทีพัฒน์อนุบาลทับหนึ่งค่ะ
ย อ่า จับตรงนี้ครับ โอเค
น้องที่สองเด็กชายพงศธรอนุบาลทับสิบเอ็ดค่ะ
มา เอา อ่ะ
ไม่ยอม
อ่าไม่ลงก็มาทางนี้ค่ะไม่ลงก็มาทางนี้นะคะ
น้องเด็กหญิงนทีพัฒน์อนุบาลทับสิบสาม
โอเค one
น้องอาทิเด็กชายธนวัฒน์อนุบาลทับสิบสามค่ะ
อ่ะลงมาตรงนี้ลงมาตรงนี้มา สไลเดอร์เร็วๆ พี่ก็ตามมาสไลเดอร์ครับ นี่เห็นไหมเพื่อนก็สไลเดอร์ลงมาแล้วเนี่ย
น้องโอทูเด็กชายวรกรอนุบาลทับแปดค่ะ
ว้าว ได้ไหม นี่นี่มาทางนี้ได้ไหมลูกมาทางนี้ โอเค
ไม่ไป
อ่ะมาทางนี้ก็มา โอเค
น้องลิซ่าอนุบาลทับหนึ่งค่ะ
เราจะเล่นไหนรอรอคนไป
อ่ะก็จับดีๆ เดี๋ยวมันก็จะสไลเดอร์ลงมา
อนุบาลสามทับสอง
ลงมา โอเค โอเค one two three walk one two three yeah yes yeah ว้าว เก่งมาก
น้องปอเด็กชาย
โอเค เก่งมาก นี่พี่ลงมาอีกแล้ว เย้
น้องมินนี่อนุบาลสามทับสองค่ะ
เออเออสนุกกันใหญ่เลย
น้องลีโออนุบาลสามทับสองค่ะ
ว้าอาคีกันตา bye bye กันได้ไหม bye bye โอเค ไปแล้ว
น้อง ผู้หญิงเด็กหญิงวรภาอนุบาลทับสองค่ะ
bye bye ยัง bye bye โอเค